สวัสดีครับ ผมอิทธิพัฒน์บริษัท Landex วันนี้จะมา unbox กับ สอนวิธีการตั้งเวลานาฬิกาตัวนี้นะฮะ JH4622 นะครับ นาฬิกาตัวนี้เป็นนาฬิกา LED นะครับ มีหลักชั่วโมง นาที วินาที นะครับ ด้านในจะมีกล่องที่เป็นอะแดปเตอร์อยู่ นะครับ แกะถุงมา นะครับ นาฬิกา LED ตัวนี้เนี่ยจะมีบอกหลักชั่วโมง นาที วินาทีนะครับ รวมถึงวันเดือนปีแล้วก็อุณหภูมินะครับ ด้านหลังมีปุ่ม reset 1 ปุ่ม และปุ่มธรรมดาให้กดอยู่ 4 ปุ่มนะครับ มีวิธีการใช้อยู่ตรงนี้ นะฮะ ข้างบนสุดเป็นปุ่ม Set Up Down แล้วก็ Exit นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเสียบไฟกันนะฮะ เสียบอะแดปเตอร์แล้วเสียบไฟที่ตรงนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปตรงนี้ นะครับ เมื่อเสียบไฟมันจะแสดงผลเวลาปัจจุบันที่เคยเซตไว้ครั้งที่แล้วมานะครับ จากนั้น เราก็ มาจัดการเริ่มตั้งเวลากันนะครับ ในที่นี้เนื่องจากมันเป็นรุ่นถูกดังนั้นระบบการ alarm กับระบบการเซตปุ่ม down เนี่ยเขาตัดทิ้งไปจะแสดงให้เห็นว่าเขามีแต่ปุ่ม A B และ D นะครับที่เขาตั้งมาใช้งาน ดังนั้น ถ้าเกิดเราตั้งเกินในลักษณะนี้ตัวอย่างเช่น ตอนนี้ผมตั้งเกินไปถึงปี 2049 นะฮะ นาฬิกาเครื่องนี้มันใช้ได้ถึงปี 2049 เลยนะครับ เราก็ ต้องมากด reset เอานะครับ กด reset ที่ตรงนี้ กด reset ค้าง ปุ๊บนะครับ เครื่องมันก็จะขึ้นลักษณะนี้นะครับ เป็นการเริ่มระบบใหม่ แล้วเดี๋ยว จะมาตั้งเวลาให้ดูนะครับ วิธีการตั้งเวลานะครับ กดเซต1ครั้งนะฮะเพื่อตั้งปี ปีนี้ 2020 นะครับ เซตอีก1ครั้งเพื่อเลือกเดือน 6 7 8 9 นะครับ เซตอีก1ครั้งเพื่อเลือกวันวันที่ 3 นะครับ กดเซตอีก1ครั้งเพื่อเลือกเวลา เวลาเนี่ยสังเกตเห็นว่ามันจะมี AM PM บอกเห็นไหมฮะ ถ้ามันไม่มี AM PM บอกนั่นหมายถึงว่ามันอยู่ในโหมด 24 ชั่วโมง เห็นไหมฮะ 24 ชั่วโมง ถ้าเรากดวนมาเรื่อยๆ มันก็จะกลับมาเป็น AM PM ใหม่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 10 โมงนะครับ 10 โมง 10 31 นาทีนะครับ เราก็กดอัพไปเรื่อยๆ 31 นาที กดเซต1ทีนะครับ ตรงนี้มันเกี่ยวกับเรื่อง alarm นะครับ ถ้าเป็นฟังก์ชันเต็มมันจะ alarm ได้ 4 ครั้ง แต่ในที่นี้เนี่ย รุ่นนี้มันไม่มี alarm นะครับ ดังนั้นเรากดผ่านไปได้เลย นะครับ หรือกด exit 1 ทีก็ได้ ออกปุ๊บ ก็เรียบร้อยการตั้งเวลาของเครื่อง 4622 ตัวนี้นะครับ สำหรับตัวที่เป็นนาฬิกา LED ที่มีเสียงนะครับ เลยลองหยิบตัวนี้ขึ้นมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เป็นรุ่น 4662-4 ตัวเลขหน้าจอเนี่ยชั่วโมงกับนาทีเนี่ยขนาดอยู่ที่ 4 นิ้ว แล้วก็ตัวเลขแสดงวันที่ขนาดอยู่ที่ 0.5 นิ้ว รุ่นนี้เนี่ยเป็น LED ที่ปลุกได้นะครับ รัน 24 ชั่วโมงได้ ด้านหลังนะฮะจะมีปุ่ม และหูแขวนอยู่ ช่อง E ไม่มีอะไรนะ ปุ่ม D เอาไว้รีเซ็ตอย่างเดียวเลยนะครับ ปุ่ม A ไม่ได้ใช้งานอะไร ส่วนปุ่ม B กับ C เนี่ยผมกดปุ่ม B เป็นการกดเซตเลื่อนหลังนะฮะ ส่วนกดปุ่ม C เนี่ยจะเป็นการเลื่อน โอเค อย่างที่เห็นตัวนี้เนี่ยสามารถจะเป็น AM PM ได้และ 24 ชั่วโมงได้นะครับ ถ้าเลื่อนผ่าน 12 ไปก็จะเป็น 24 นะครับ 24 อันนี้ก็จะเป็น AM แล้วนะฮะ พอไฟ PM ไม่ขึ้น แล้วก็จะสังเกตเห็นว่ามีเครื่องหมายปลุก นั่นหมายถึงว่าตัวนี้ปลุกได้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะกด reset 1ทีเพื่อ สาธิตการตั้งเวลาให้ดูอีกทีนะครับ กด reset นี่จะกดปุ่มนี้ นะครับ ปุ่ม D บนสุดกดปุ๊บ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เอาละครับ เนี่ยฮะ ปี๊บทีหนึ่งนี่หมายถึงว่า เครื่องมันสามารถจะให้เสียงได้นะครับ ให้เสียงได้มันก็สามารถจะปลุกได้ เอาละครับ ทีนี้เมื่อเรากดปุ่ม B 1ทีจะเป็นการเซตนะครับ ปีนี้ปี 2020 นะครับ เดือน 9 นะครับ วันที่ 3 เวลา 10 โมง 10 โมง แต่ตอนนี้เป็น 10 โมง PM ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราจะเลื่อนเป็น AM นะครับ เลื่อนใหม่ 10 โมง AM นะครับ แล้วก็ 44 โอเค 10 โมง 44 นาทีนะครับ จากนั้นกดเซตอีกครั้งหนึ่งจะเข้าโหมดปลุก ปลุกเราปลุกได้ 4 เวลานะครับ ตามนี้ เราจะตั้งปลุกเวลาที่ 1 นะครับ ปึ๊บนะครับ มาตั้งที่ 10 โมง เวลาปลุกเนี่ยเขารันไป 24 ชั่วโมงโดยอัตโนมัติกันการหลงนะครับ 10 โมง เราตั้งปลุกที่ 46 นาทีแล้วกันนะครับ กดเซตมาที่ on กับ off นะครับ ถ้ากดทีหนึ่ง กดปุ่ม C ทีหนึ่งคือ on นะครับ กด B 1ทีเป็นการเซตเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็มารอดูว่า 46 มันจะดังไหมนะครับ เอาละครับ จะสังเกตเห็นว่าเสียงมันก็จะดังขึ้นมานะครับ กดปุ่มไหนก็ได้เป็นการหยุด นะครับ เรียบร้อย นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะไม่ให้มันปลุกเราทำยังไงนะครับ เรามากดเซต เข้าไปที่ตรง alarm ช่องที่1นะครับ แล้วก็มากดตัว C ให้มัน off นะครับ สังเกตว่าปุ่ม alarm มันก็จะหมดไปนะครับ ก็เท่านั้นเองครับง่ายๆนะครับ เรียบร้อย งั้นก็ จบ นะฮะขอเป็นอันจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ วิธีการตั้งเวลากับวิธีการตั้งปลุกตัว 4622 และตัว 4622-4 นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ